สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวผักอบกรอบของดูไบ คือแบบว่าอยากกินแฮง เพราะว่าเห็นในติ๊กต็อกเขาดราม่ากันเยอะ แล้วเห็นทุกวัน เห็นทุกวันอย่างเงี้ย มันก็เลยเกิดความรู้สึกอยากกิน แล้วพออยากกินเราก็ต้องหาค่ะ สรรหามาให้ แต่กูอยากกินนำสู แล้วกูก็หาไปทั้งในเว็บทั้งในแอป แล้วก็ไปเจอเจ้าตัวนี้มาเลยค่ะ เจ้าตัวนี้แหละ ผักอบกรอบของฮันเตอร์ เขาบอกว่ามันจะมีมันม่วง แครอท มันหวาน ฟักทอง ถั่วฝักยาว แล้วก็กระเจี๊ยบ ทำไมของเราไม่มีกระเจี๊ยบ ถึงมันจะไม่มีกระเจี๊ยบ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหา แต่เอาจริงๆ เราก็อยากกินกระเจี๊ยบนั่นแหละนะ แต่ถุงนี้มันไม่มีไง เออ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็สั่งมาอยู่สามถุง สูเบิ่ง เบิ่ง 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 ว่าอยากกินแฮง อันแรกที่เรากินเข้าไปนั่นก็คือมันหวาน ไม่รู้ เราจะมาฟังเสียงของเจ้าถั่วฝักยาวกันนะคะ นี่ก็จะเป็นฟักทองค่ะ เออ แข็งๆ นะ ฟักทองนะ แต่มันก็มันๆ นะ โอ้ เป็นไงล่ะ ฟังจากเสียงแล้วคือ แข็งมากค่ะ แต่ถึงมันจะแข็งเราก็จะกินค่ะ เพราะว่าเราอยากกินค่ะ สรุปให้เลยก็คือ ที่กินมาทั้งหมดเนี่ย ชอบอยู่ ฟักทอง ถั่วฝักยาว มันม่วง มันหวาน แครอท ก็คือชอบหมดแหละค่ะ แต่ว่าไม่ได้กินกระเจี๊ยบ ก็แอบเสียใจอยู่นิดนึง ถุงนี้มันไม่มีกระเจี๊ยบ แต่โดยรวมแล้วก็อร่อยค่ะ ดีค่ะ